ทีนี้พาไปดูเรื่องของการเมืองแบบเข้มข้นเข้มข้นกันหน่อยคุณผู้ชม ร้อนร้อนเดือดเดือดร้อนร้อนเดือดเดือดเลยนะคะก็เป็นไปตามที่หลายคนก็พูดถึงใช่ไหมคะเรื่องของคุณมดดำคุณมดดำเนี่ยปรากฏว่าพาคุณพ่อสุชาติมาร่วมทัพเพื่อไทยเลยนะก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าเวลามีการปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยก็จะเห็นคุณมดดำเนี่ยปรากฏตัวในเวทีปราศัยแต่ครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมก็เรียกว่ามาจริงๆมาจริงๆนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมา สิบนาฬิกาค่ะแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็อีกหลากหลายท่านนะคะมา ต้อนรับ ต้อนรับคุณพ่อคุณมดดำ นะคะแล้วก็มาแถลงข่าวเปิดตัวคุณสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งแล้วก็เป็นอดีตสสพรรคพลังประชารัฐที่ย้ายมาลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทยเดินทางมาพร้อมกับใครเดินทางมาพร้อมกับคุณมดดำนะคะ อืมก็เรียกว่าเปิดตัวร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยเลยนะ นะคะบรรยากาศเองเนี่ยก็เรียกว่านะคะชื่นมื่นชื่นมื่นเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างดีนะคะนี่คือภาพบรรยากาศ ช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณ สิบนาฬิกานะคะที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้ อืม ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะคะว่าการต้อนรับเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะนะคะนี่แหละค่ะก็จะเห็นนะคะว่าบรรยากาศก็คึกคักก็มีคุณมดดำคุณพ่อของคุณมดดำนะคะแล้วก็มีอีกหลายท่านที่ร่วมพูดคุยนะคะอืมก็ชัดเจนนะคะท่านก็เป็นอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งแล้วก็เป็นอดีตสสพลังประชารัฐย้ายมาซบเพื่อไทยอันนี้คือล่าสุดนะคุณผู้ชมนะอืมก็เป็นการต้อนรับกันอย่างคึกคักอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนั่นแหละค่ะทีนี้นะคะทางด้านของนายแพทย์ชลน่านว่ายังไงบ้างนายแพทย์ชลน่านบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะเป็นวันดีที่ผู้ใหญ่ทางการเมืองดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหลายสมัยล่าสุดท่านก็เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งตัดสินใจ ร่วมอุดมการณ์ทำงานกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจุดมุ่งหมายเป็นพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนหลายคนถูกกดดันต้องปรับสถานะตัวเองไปทำงานในบางมุมที่ไม่เป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการนัก หลายคนที่ย้ายมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคำตอบที่ถามกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือเคยมีอุดมการณ์ร่วมกับเพื่อไทยแล้วก็พลังประชาชนหรือไม่ ส่วนใหญ่เนี่ยเคยร่วมอุดมการณ์กันมาแต่มีความจำเป็นต้องรักษาชีวิตเพื่อมิติทางการเมืองให้อยู่รอดให้ได้เพราะอะไรเพราะมีสภาพบังคับให้ท่านเนี่ยไปทำหน้าที่ในวิถีทางการเมืองกับพรรคการเมืองอื่นนั่นเองคุณหมอชลน่านบอกว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยยอมรับนะสภาพเช่นนั้นนะเกิดขึ้นจริงฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการใช้อำนาจประชาชนด้วยมติของประชาชนเป้าหมายของเราก็คือการต้องการแลนสไลด์เมื่อคุณสุชาติมีศักยภาพโดยเฉพาะจังหวัดทางด้านของภาคตะวันออกมีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็มีการรู้จักพื้นที่ของท่านเชื่อว่าเราเนี่ยจะมีผู้แทนภาคตะวันออกแบบแลนสไลด์นั่นเอง ขณะเดียวกันคุณสุชาติว่ายังไงบ้างคุณสุชาติเองก็บอกว่า ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่ากลับมาบ้านเก่าเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทยแต่ถูกเว้นวรรคไปสองสมัยจึงต้องไปดิ้นรนว่าจะหาทางกลับบ้านถูกนะคะเดินกลับบ้านไม่ค่อยถูกได้ลูกบังเกิดเกล้ามาบังคับตอนแรกจะให้นายคชาภาหรือคุณมดดำเนี่ยลงสมัครเลือกตั้งเขาก็ไม่ยอมก็เลยเอานะคะคุณศักดิ์ชัยมาลงแทนเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่มาทำงานการเมืองที่กลับมาก็ต้องเหตุผลถูกลูกบังคับนั่นแหละนี่คือส่วนหนึ่งแล้วก็ถูกทางด้านของคุณสมพงษ์เนี่ยจี้ตัวนั่งรถมาด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นสีสันแล้วกันเนาะก็พูดไปก็นะคะยิ้มแย้มแจ่มใสไปคุณสุชาติก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเวทีเนี่ยเวลาที่ไปปราศัยภาคตะวันออกชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็จะถามว่าลงพรรคไหนเลือกตั้งมาสิบสมัยก็ใส่ชื่อพรรคแปะเบอร์เลือกตั้งให้เขาเลือกรอบนี้เนี่ยให้ชาวบ้านบอกนะว่าอยู่พรรคไหนคำตอบก็คืออยู่พรรคไหนก็ได้แต่อย่าอยู่พรรคเดิมอย่าอยู่พรรคเดิมเพราะอะไรเพราะนโยบายที่หาเสียงทำไม่ได้อย่าโกหกอีกเลยเขาไม่เลือกถ้าให้ดีเนี่ยต้องไปพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะทีนี้ถามถามคุณสุชาติว่าการกลับมาทำงานการเมืองร่วมกับพรรคที่เป็นไปได้เนี่ยคืออะไรยังไงคุณสุชาติบอกว่าก็เป็นตัวตั้งตัวตีที่ใช้นโยบายนำท่านแหละแล้วก็ทำได้จริงประชาชนชื่นชอบครั้งนี้แลนด์สไลด์ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเสียงนะแต่ทำได้จริงเพราะว่าประชาชนเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงเบื่อเพลงเราจะทำตามสัญญาเออไม่ได้ยินเพลงนี้นานแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะแล้วโดยเฉพาะยิ่งจะเข้าสู่ช่วงการเลือกตั้งครั้งใหม่ด้วยนะทีนี้ถามคุณสุชาติว่า ถ้าได้สามร้อยสิบเสียงคุณสุชาติเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นบัลลังก์อีกครั้งหรือเปล่านะคะด้วยลีลาของท่านคุณสุชาติบอกว่า ให้เป็นรัฐมนตรีบ้างได้ไหมท่านก็ตอบทีเล่นทีจริงนะท่านบอกว่าให้เป็นรัฐมนตรีบ้างได้ไหมพอถามว่าสถานการณ์การเมืองข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจำเป็นต้องย้ายพรรคอีกหรือเปล่าคุณสุชาติบอกว่าถ้าไม่ปฏิวัติก็ไม่ย้ายหรอกอืมถ้าไม่ปฏิวัติก็ไม่ย้ายหรอกนะทีนี้ถามถามเรื่องของกระแสกระแสอะไรล่ะคะกระแสนะคะของคุณทักษิณชินวัตรบอกเดี๋ยวขอกลับบ้าน จะเรียกคะแนนสงสารให้พรรคเพื่อไทยหรือเปล่าหรือตีกลับไปที่รวมไทยสร้างชาตินะคะคุณสุชาติบอกว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่มีความเห็นแต่ท่านไม่ได้ให้คำตอบอะไรนะถามว่าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้สามร้อยสิบเสียงจะสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้หรือเปล่าก็เป็นกฎกติกาอยู่แล้วถ้าไม่ถูกปล้นก็ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้นะผู้สื่อข่าวก็ถามถามย้ำว่าด้วยบริบททางการเมืองที่มีสวอยู่ด้วยจะเป็นไปได้หรือไม่คุณสุชาติบอกว่าก็คุยกับสวหลายคนเขาบอกว่าจะฟังเสียงประชาชนดังนั้นเนี่ยที่พูดกันไปว่าจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยมั่นใจว่าเราตั้งรัฐบาลได้นั่นเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าประมาณ สิบนาฬิกาที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็เป็นบรรยากาศการต้อนรับคุณสุชาตินะคะกลับมาทำงานที่พรรคเพื่อไทยอย่างอบอุ่นมีแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาต้อนรับแล้วคุณสุชาติก็ได้พูดในหลายประเด็นใช่ไหมนะคะก็พูดถึงเรื่องของเอ๊ะการจะทำนโยบายต่างๆให้เกิดขึ้นได้จริงการที่นะคะจะมาจัดตั้งรัฐบาลก็อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะได้ฟังกันนะนะคะได้ดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนนั่นเองนะคะ
ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ